ลุ้นเลขเด็ดงวดนี้นะครับ กรรชัยเผยแล้ว เลขทะเบียนแล้วหรูยางแตก ส่องยันเลขยางล้อ สวัสดีครับแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดัง วันนี้ทีมงานแอดมินก็ได้มีเลขเด็ดจากเลขเด็ดข่าวดังของคุณหนุ่มกรรชัยนะครับ โดยคุณหนุ่มกรรชัยนั้นได้โพสต์รถยางแตกบนทางด่วนเมื่อวันที่ 27 มกราคมนะครับ ในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ ในวันที่ 28 บอกว่าเมื่อวานลง Facebook ไป คนก็ถามไม่ได้ห่วงอะไรยางระเบิด ดูแต่ละคนถามทะเบียนรถอะไร โน่นนี่นั่น บางคนเอาเลขยางไปตีเป็นเลขเด็ดซะอีก ซึ่งเลขยางก็คือเลข 305 คนก็เอาไปตีเป็นเลขคู่ ดูแต่ละคน ส่วนดร.หมวยนั้น ซึ่งเป็นผู้ประกาศข่าวคู่ขวัญก็ช่วยถามว่าทะเบียนเท่าไหร่นะคะ มีคนฝากหมวยมาถามค่ะ โดยคุณหนุ่มนั้นก็บอกว่าอย่าไปบอกเลย เป็นทะเบียนเลขตัวเดียว ซึ่งทางดร.หมวยนั้นรู้อยู่แล้วว่าเป็นเลขอะไร ซึ่งดร.หมวยนั้นก็หัวเราะก็บอกทันทีว่าเลข 3 บอกได้เลข 3 อย่าไปวิ่งหาซื้อเลยนะ มันไม่ออกหรอก ระวังเอาไปรวมเลขแล้วซื้อจะหมดตัวได้ อย่างไรก็ตาม เป็นเพียงแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณครับ ขอบคุณข้อมูลจากรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ครับ